ครับ
วันนั้นที่ลงมือกันกี่คนได้ฮะมีการรวมใจกัน
มาตัด
เยอะไหม
ชาวบ้าน
หลังบ้านฮะหลังบ้านเนี่ยมาเลย แอเรียหลังบ้านตัวเองหลังบ้านใครไม่ไม่ไม่สกปรกไม่รกก็มาช่วยบ้านอื่นด้วย
อ๋อ
แล้วมีไฮไลท์อยู่จุดหนึ่งก็คือบ้านตายายฮะ
ครับ ครับ
บ้านตายายเป็นครูเกษียณแล้ว ก่อนหน้าที่ผมจะมาเนี่ย โดนขโมยขึ้นบ้านพวกคุณตาเขาป่วยไปอยู่โรงพยาบาลสิบวัน
ครับ
แล้วก็โดนไม่มีคนอยู่ก็โดน
ครับ
เอาเอาของไปหมดเลยพระเครื่องพระเครื่องไปหมดเลย
ครับ
ฮะ
อืม
บ้านเนี้ย รกมากจนขนาดเปรียบถ้าพูดก็เหมือนกับว่า มีต้นหญ้าปกคลุมมิดหลังคาทั้งสามด้านเลย
โอ้โห
จริงๆครับจริงๆครับ
ครับ ก็ยิ่งทำให้การก่ออาชญากรรมของคนร้ายทำได้ง่าย
ก็ง่ายเลย ง่ายนะ เป็นเป็น
ครับ
ทฤษฎีการควบคุมอาชญากรรมจากสภาพการจากการปรับสภาพแวดล้อมก็เอามาใช้ก็แค่ตัดต้นไม้ให้เตียนให้โล่งเตียน
ให้โล่งเตียนซะ ครับ
แล้วก็ไฟหลังบ้านก็ติดตอนคืนก็แนะนำบอกว่าให้เปิดไฟนะกลางคืน นะฮะ
ครับ
คุณยายดีใจมากบอกขายบ้านไปแล้ว
ครับ ครับ
ตอนก่อนผมมาเนี่ยบอกขายบ้านนะ
ครับ
ครับ
อืม
บอกขายบ้านไม่อยากอยู่แล้ว
แล้วตอนนี้ตอนนี้ขายไปยังฮะ
ไม่ขายแล้วอยาก
ไม่ขายแล้วอยู่อยู่ถาวรเลยครับ
อยู่แล้ว happy happy เมื่อสองวันยังโทรมาหาผมอยู่เลยที่ผมมาอยู่ทางหลวงแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวมากลับมาที่ท่านประธานสภา
ครับ
ครับ
สักนิดหนึ่งนะฮะหลังจากที่ตำรวจเข้ามาในชุมชนแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เออ ที่แรกก็ดีใจนะครับ
ก่อนหน้านี้กับปัจจุบัน
วันแรกกับวันนี้
เพราะวันแรกวันแรกเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่า
ครับ
ท่านรองเอกเนี่ยเป็นใครฮะ
ครับ
มาก็ผมไม่คิดว่าเขาจะทำได้ขนาดนี้หรือเปล่านะฮะที่อยู่ๆไปเอ๊ะมัน
ครับ
มันดีขึ้นนะชาวบ้านเขาก็ติด ติดเขาว่ารองเอกนะฮะ
ครับ
ส่วนมากก็จะเรียกรองเอกต้องขออนุญาตท่านผู้กำกับด้วยนะฮะ
ครับ
เรียกรองเอกรองเอก
ครับ
บางบ้านเนี่ย ชาวบ้านบางคนนะฮะอย่างที่ว่า มืดไฟมืดหรือหญ้ารกอะไรเนี่ย
ครับ
บางทีเขาไม่มาหาผมนะทั้งๆที่ผม ดูแลอยู่แถวนั้นเขาจะ สายตรงกับรองเอกเลย
ครับ
พอรองเอกบอกปุ๊บ รุ่งขึ้นวันสองวันเนี่ยเรียบร้อยหมดทุกอย่างเลย
อืม
ผมก็ไม่รู้ท่านมีจิตวิทยายังไงนะที่ว่า
ครับ
ไปทำอะไรก็แล้วแต่ชาวบ้าน
ครับ
รัก
อืม
ตอนนี้ไม่ต้องอะไรเดินริมคลองเนี่ย ชาวบ้านที่เรียกกินข้าวเลยนะ
ครับ
ครับ
เก่ง
คือผ่านหน้าบ้านนี้สาวๆถ้าพี่เข้าบ้านเลย นะ <laughs> ครับ
ใช้ได้ฮะ
ครับ
ครับ
เห็นว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมามีการจัดรดน้ำดำหัวกันด้วย
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะมีกิจกรรมอย่างนี้มีจัดแบบ
ที่ผ่านมาก่อนที่ท่าน
อ่า ยังไงบ้างฮะ
ผู้กำกับเนี่ยจะเข้ามาในชุมชนเนี่ยมีมีการจัดจัดจัดกิจกรรมอย่างนี้ไหมฮะ
ครับ
มีครับ ก็มีแต่ยังไม่ไม่ใหญ่เหมือนตอนที่ท่านรองเอกมา
ครับ
ตอนเองรองเอกมาก็ได้เชิญลุงเอี่ยมนะฮะ
ครับอาลุงเอี่ยมที่ขอทานเนี่ยนะฮะอ่า
ฮะใช่ฮะมาด้วย
ครับ
แล้วก็ได้มอบเงิน ช่วย ทางลุงเอี่ยมเนี่ย แล้วก็
ใครมอบลุงเอี่ยมมอบหรือใครมอบ
ไม่ไม่ใช่ทาง
อ๋อทางท่าน
ท่าน กับทางท่านผู้กำกับเนี่ยฮะ
ครับ ครับมอบให้อืม
มอบให้แล้วก็ ได้มอบเงินให้แก่ชุมชน
ครับ
ตรงนี้ด้วยฮะเพื่อเอามาพัฒนาท้องถิ่น
อืม
ในในหมู่บ้านนั่นนะครับ
ครับ แล้วก็ทีนี้พอมีกิจกรรมร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ในเรื่องของปัญหาของอาชญากรรม
ครับ
นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของยาเสพติด เห็นว่าก่อนหน้านี้อ่า
ต้องให้ ต้องให้ผู้ใหญ่บ้านเล่าดีกว่าเมื่อก่อน
พอสมควรเหมือนกันอ่าให้ท่านมากลับมาท่านผู้ใหญ่สักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาตั้งท่านผู้กำกับ
ที่หมู่ชุมชนเนี่ย เป็นยังไงบ้างฮะ
เมื่อเมื่อก่อนนี้นะ
ครับ
ผมเห็นกับตา มีซอยซอยหนึ่งไม่ต้องมาเมื่อขอขอสงวนสิทธิ์นะไม่ไม่ไม่บอกขอสงวนสิทธิ์คือมอเตอร์ไซค์เนี่ยวิ่งป๊าด
อ่าได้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 
นะหยิบมันมันโยนไว้เลยปุ๊บ
เห็นเลย
เห็นผมนั่งอยู่เห็น
ครับ
<coughs> โยนไว้ข้างเสาไฟฟ้า เขาวิ่งผ่านไป ไปไม่ถึงห้าทีก็มีคันป๊าด มาก็จอดตรงนั้น ลง ลงไปหยิบ
ครับ
ห่อห่อหนึ่งขึ้นมา มันหมายความว่ายังไงอย่างเงี้ย
อืม
ถูกไหมครับมันมันหมายความว่าไง
อ้าว ในฐานะที่ท่านท่านผู้ใหญ่เนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านต้องมีหน้าที่ดูแลลูกบ้าน ทั้งในเรื่องของอาชญากรรมด้วยอย่างนี้เราเป็นผู้ใหญ่บ้านเราทำยังไง
เราก็มอง
ก่อนที่ท่านท่านผู้กำกับจะเข้ามาเนี่ย ช่วงนั้นทำไง
ช่วงนั้นไอ้จริงๆแล้วผมผมพูดจริงๆนะผมผมเห็นเนี่ยผมก็อยากจะเข้าไปจัดแต่ก็ไม่ทันพอมันกลับมาทำก็แป๊ดไปแป๊ดมาอะไรอย่างเงี้ยลักษณะ
อืม ครับ
คือก็เหมือนกับว่าไม่เกรงกลัวอะไรเลย
ครับ
นะครับ ไอ้ทางที่เราเราก็ไม่ไม่พร้อมคือเราไม่มีรถยนต์อะไรที่จะวิ่งกวดในขณะนั้นใช่ไหมครับแล้วก็มอง
ครับ
แต่แต่พอ ท่านลองเข้ามาปุ๊บเนี่ย
หลังจากที่กองปราบเข้ามาแล้วอ้าว
ครับ หาย
หายไหม
พูดได้เลยพูดคำเดียวเลยว่าหายไปเลย
ปัจจุบันนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างในเรื่องของยาเสพติด
ณตอนนี้นะเท่าที่ผมเฝ้าดู
ยังมีไหม
ไม่มีครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอเป็นชุมชนสีขาวเลยเหรอ
ก็พูดถึงช่วงช่วงช่วง
ครับ
ช่วงหนึ่ง
ครับ
อ่า
นะครับแล้วมันไม่มีเลยครับ
ครับ
แล้วคือเมื่อก่อนเนี่ยมีคนหรือว่าค้ายาผู้ค้ายาอยู่ในชุมชนเราไหมฮะ
เยอะไหม
เยอะไหมปัญหาหรือว่ามีเด็กเสพยา
ก็ก็ไอ้เรื่องค้าหรือว่าเสพเนี่ยนะจริงๆแล้วมันส่วนมากจะถ้าพูดจริงมันจะเป็นข้างนอกเข้ามาข้างในมากกว่า
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้ว <coughs> คนที่เสพส่วนมากก็จะโดนจับไปหมดแล้ว
ครับ
นะ
อ่ะทีนี้ในเรื่องของผู้ใหญ่นะฮะช่วงอ่าในเรื่องของยาเสพติดช่วงก่อนหน้านี้ทีนี้มามาถึงท่านผู้กำกับ หลังจากที่กองปราบช่วงสมัยนั้นนะครับเข้ามาแล้ว ทำยังไงกับพวกแก๊งค้ายาเหล่านี้หรือผู้เสพเหล่านี้
เอ่อ คือมันจะ automatic ไปเลยครับ
ครับ
มันจะหายไปเลย คือตอนผมตอนตอนผมเข้ามาเนี่ยตอนแรก
โดยอัตโนมัติเลยฮะ ครับ
ๆ เนี่ย ก็พวกเด็กแว้นอะไรนี่ก็ต่อหน้าผมเลย
ครับ
แป๊ดเลยที่เขาบอกว่า บิดมอไซค์วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยตอนแต่ตอนนี้เงียบ
ครับ
ในเรื่องของยาเสพติดเนี่ย เขาไว้ใจผมขนาดที่ว่า สามี สามีติดยาเสพติด
ครับ
นะฮะ เอ่อ ภรรยาก็มาเล่าให้ผมฟังผมก็รู้แล้วโอเค
ครับ
สามีเขาติดยาแต่ว่าก็เจอกันทุกวันอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
จนตอนหลัง ภรรยาเขาก็ไปบอกสามีเขาว่ารองเอกรู้แล้วนะว่าพี่
อืม
ติด แต่เขาก็ไม่หลบผมนะฮะ
ครับ
คนที่ติดยาก็ไม่หลบผมก็
ครับ
ครับ
ยังเจอกันทุกวันอยู่ แล้วก็ค่อยๆ กล่อมเขาอะ จนเลิกแล้วครับตอนนี้เลิกแล้ว
ขณะนี้ก็เลิกแล้ว
ก็เลิกแล้วครับ
ครับ
ส่วนส่วนแก๊งยาก็ ไม่ ไม่มีไม่กล้า
ครับ
คือมันจะหาย
ครับ
automatic
ครับ
ความคิดว่า ถ้ามีแล้วไปจับก็ ก็ต้องจับนะฮะแต่ว่า จะหายไปโดย ตราบใดที่ความไว้เนื้อเชื่อใจสูงขึ้น
ครับ
ไอ้พวกอาชญากรรมมันก็จะลดลงเป็นสวนทางกันไป
อืม
automatic ไปเลย
ครับ
ครับ
ครับตอนเรามาครั้งแรกในหมู่ที่หมู่บ้านแห่งชุมชนแห่งนี้ฮะ
ครับ
เราเห็นแล้วเราหนักใจตรงไหนสุดไหมฮะกับปัญหาอาชญากรรมหรือยาเสพติด
ตอนแรกใช่ไหมฮะ ตอนแรกก็ สวัสดีครับคุณยายผมตำรวจกองปราบ ก็ถามคำตอบคำไม่ยิ้มด้วย
โอ้
ผมก็
ครับ
ต้องสักสามสี่ครั้งนะฮะ
ครับ
ถึงเริ่มยิ้มกับผม ทีนี้พอคนแก่ยิ้มกับผมก็ทีนี้ก็รักผมแล้ว
ครับ
ครับ
โอ้ครับก็ต้องใช้จิตวิทยาพอสมควร
ก็ต้องอดทนหน่อยฮะ
หนึ่ง คือการนี่คนอย่างที่ท่านผู้กำกับว่าต้องอดทนเขาไม่ยิ้มไม่เป็นไรเราเข้าทุกวัน
ครับ
ข้าวทุกวัน
นะ แล้วจนปัจจุบันนี้ชวนทานข้าวเลยไหม
ทานข้าวครับทานข้าวครับ
ครับต้องทานด้วย
คือไปตามร้านค้าหรืออะไร
ครับ
เขาไม่เก็บตังค์ผมนะแต่ว่า
ครับ
คือ ทานน้ำทานอะไรเนี่ย
ครับ
ไม่ยอมเก็บตังค์ไม่ยอมอะไรเพราะว่า
ครับ
มันเป็นเรื่องเล็กน้อยฮะเพราะว่ามาเทียบกับเวลาเราประชุมหรืออะไรเราเลี้ยงข้าวเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเหมาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเราเป็น
ครับ ครับ
ลูกบ้านเขาเหมือนเป็นคนในบ้านเขาไปแล้ว
ครับ
ครับ เวลาคุยกับเราเวลาคุยกับผมก็ใช้คำว่า บ้านเรามันเป็นอย่างนี้บ้านเราเป็นอย่างนั้นใช้คำว่าบ้านเรา
อ๋อ ครับ อันนี้เกิดจากความไว้เนื้อเชื่อใจแล้ว
อย่างเงี้ย ครับครับ
ครับ
ครับ
ครับเราท่านประธานสภา
ครับ
เป็นไงฮะหลังจากที่เข้ามาแล้วทาง สภาทาง เทศบาลตำบลศาลายาใช่ไหมฮะ
ครับ
มีการสนับสนุนในเรื่องของ ทั้งงบประมาณทั้งกิจกรรมอะไรบ้างไหมฮะ
มีฮะ
ครับยังไงครับ
ก็ได้ความอนุเคราะห์จากท่านนายกนพดลปริยพานิชนะฮะ
ครับ ครับ
นายกหนุ่ม ก็ได้ความช่วยเหลือหลายๆอย่าง
ครับ
คือชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ผ่านผมนะฮะเขาผ่านทางรองเอกมา
ครับ อ๋อครับ
ทุกเกือบจะทุกเรื่องนะพอผ่านรองเอกมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
ผมก็เออบอกกับท่านนายกหนุ่ม
ครับ
พอบอกปุ๊บท่านนายกก็ ทำคือประสานงานกันตลอดนะฮะ
ครับ
งานก็เลยรุ่ล่วงด้วยดีฮะ
ครับ
ครับ
แต่ผมแปลกใจว่าเอ๊ะชาวบ้านทำไมเดี๋ยวนี้ ไม่รักผมแล้ว
ครับ
กลายมารักรองเอกเนี่ย
เพราะอย่างนี้ถ้าเกิดท่านผู้กำกับไปลงสมัครสมัยหน้าก็ได้เป็นนายกเลยนะเนี่ย
ครับ
คือชาวบ้านตอนนี้ท่าน คือเขาติดปากนะว่า
ครับ
ร้องเอกร้องเอก
ครับ
กลัวเดี๋ยวมาเรียกรถขั้นหรือเปล่านะ
ครับในเรื่องของ ชุมชนแห่งนี้ครับสิ่งที่ต้องการมากที่สุดณขณะนี้จากทางเทศบาลเป็นมีมีอะไรบ้างฮะพอจะทราบไหมครับ
ก็ อยากจะให้ทางรองเอกเนี่ยฮะคือ
ครับ
ให้มีโครงการนี้เรื่อยๆฮะเพื่อว่า
ครับ
ยาเสพติด เด็กวงเด็กแว้นเนี่ยให้
ครับ
ให้หมดไปจากในชุมชนนิทีนะฮะ คือ
เยอะขนาดนั้นเลยฮะ
มีฮะมีมี
ครับ
ก็ผมขนาดขับรถไปนะเด็กขี่จักรยานข้างหน้านะฮะวัยรุ่นนะฮะ
ครับ
พอเราผ่านไปปุ๊บ ผมก็มองกระจกหลังเนี่ยเขาก็มีการส่งของส่งยาอะไรอย่างนี้
ครับ
เราก็ทำเฉยๆ
ครับ
บางทีรู้แล้วก็เออ บางครั้งเนี่ย ต้องบอกพวกพวกเขาบอกเอ้ยอย่านะตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ที่ผมก็ไม่รู้ยังไงนะว่า พอเราเตือนแล้วอะไรแล้วก็ไม่ฟัง
ครับ
พอไม่นานปุ๊บเขาก็โดน
อืม
โดนจับโดนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
อยากให้โครงการนี้ขยายจาก
ขยายฮะ
ตอนนี้คือมีหมู่สี่กับ
คือ
หมู่สี่หมู่
หมู่ห้า
ฮะ
ห้าครับ
ครับ
อยากขยายเป็นทั้งตำบลเลยไหมฮะตอนนี้อยากให้
คือตอน โอ้ยยิ่งดีแล้วเพราะตอนนี้อีตรงเนี้ยมีโครงการอย่างนี้นะฮะตรงนี้เขาไม่มีแล้ว
ท่านผู้กำกับ ครับ
พวกยาเสพติดอะไรไม่มี
ครับ
คือมีแค่ส่วนน้อยที่สุดนะฮะ
ครับ
มันก็ไปมีข้างนอกอีก
ครับ
พอไปมีข้างนอกปุ๊บถ้าโครงการนี้ยังอยู่แค่นี้นะฮะ ผมว่ามันก็ไม่ไม่นั่นนะถ้าโครงการนี้ขยายไปเรื่อยๆนะฮะ ผมว่ามันก็หมด
มันก็จะต่อเนื่องไปเรื่อย
ครับ
ครับ
เนี่ย
ก็จะทำให้ชุมชนในละแวกใกล้เคียง
ครับ
นะครับเกิดความเข้มแข็งขึ้นไปด้วย
ครับ
อย่างนั้นนะฮะทีนี้เดี๋ยว ช่วงเบรกหน้าเดี๋ยวเราจะมาถามท่านผู้กำกับว่า หลังจากที่เป็นเจ้าที่ตำรวจกองปราบ สุดท้ายแล้วมาเป็นเจ้าที่ตำรวจทางหลวงแล้ว
ครับ
จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรา คำถามนี้นะครับท่านผู้กำกับจะตอบนะครับว่าการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็นตำรวจทางหลวงยังจะคงโครงการนี้อยู่ต่อไปหรือไม่นะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ